เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday มีดพับแบบ multifunction จาก sanrenmu รุ่น เจ็ดหนึ่งหนึ่งหก เอส ยู อี จี พี ที เจ็ด ที เจ็ด ส่งมาสักพักหนึ่งแล้วมากล่องใหญ่เลยเขามี accessory มี bit kit มีเคสซองพกอะไรมาให้ด้วยนะ มีสีดำกับสีเขียว โอ ดี เนี่ยนะ กล่องก็จะใส่มามีแพ็คพลาสติกข้างในมาอีก ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นเคสกึ่งแข็งนะ เป็น ballistic nylon มีโลโก้ SRM แต่ว่าเป็นภาษาจีน ซองพกด้านหลังเนี่ยให้คะแนนเยอะเลย ทำมาเป็นแบบถอดได้ เอาเวลาไปใส่กับสาย MOLLE ของเป้ของกระเป๋าของอุปกรณ์ tactical เนี่ย เปิดตัวนี้ได้ แล้วก็เป็นกระดุมแป๊กที่แข็งๆ แล้วเปิดใช้ง่าย ตัวเคสด้านข้างก็จะเป็น elastic ยืดๆได้นิดๆนะ เนื้อวัสดุอะไรใช้มาของดีเลย การตัดเย็บดีเลย อันนี้เคสนี่คะแนนเยอะหน่อย แต่ว่าเทอะทะไปหน่อยนะ ใหญ่เกินตัวของมีดไปหน่อย อุปกรณ์ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ มีอีกรุ่นหนึ่งประกับจะเรียบๆกว่านี้นะ เป็นรุ่น เจ็ดหนึ่งศูนย์หก เอส ยู อี เหมือนกัน ก็แล้วแต่ชอบนะ แล้วใบมีดก็จะต่างกันนิดนึง ทรงใบมีดนะนะ อุปกรณ์ bit kit ที่ให้มาเนี่ยก็จะมี Phillips เบอร์หนึ่ง T-Star เบอร์แปด T-Star เบอร์หก Flathead ไขควงแบนเบอร์สามก็คือสามมิลนั่นแหละ แล้วก็มีตัวข้อต่อมาให้แบบนี้ พับเก็บแล้วก็เก็บไว้ในเคสได้เลย ตัวมีดเปิดใบแบบ flipper แต่มาทีแรกเนี่ยฝืดมากๆ ดึง flipper ไม่ออก ดัน thumb stud ก็ดันไม่ขึ้น เพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ออกแบบมาให้ดันนะ แข็งมาก นี่ปรับแต่งอยู่เยอะอยู่นานพอสมควรเลย ต้องเปิดมานิดนึงแล้วก็เปิดแบบนี้ อันนี้ก็คือข้อติข้อแรกเลยแล้วกัน เอาติเลยแล้วไม่ต้องสังเกตนะ อันนี้การล็อกใบเนี่ยไม่มีล็อกใบมีดด้วย เป็น click lock คือเขาใช้ลูกปืน ลูกปืนสอง สองฝั่งเนี่ยประกบกันกับประกบกับใบโดยการใช้แรงสปริง อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เปิดใบยาก อันนี้แต่งสุดๆแล้ว แต่งกว่านี้ก็ จะหลวมไปแล้วเนี่ย ถ้าจะสะบัดมือเปิดใบก็ทำได้ แต่ว่าต้องมีจังหวะที่เหมาะสมเหมือนกัน นะครับ อย่างนี้ก็พอได้ อันนี้คือปรับแต่งเยอะแล้ว ถ้าท่านซื้อมาอย่าไปคาดหวังว่ามันจะเปิดคล่องแบบนี้ ต้อง ต้องปรับแต่งเยอะ ลดกำลังสปริงสองข้างที่บีบเข้ามาตรงลูกปืนเนี่ยนะ ตรง click lock เนี่ยให้อ่อนลง แล้วก็คลาย pivot บ้างนิดหน่อยแล้วก็หล่อลื่น ตรงบริเวณ washer บริเวณแหวน เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้ใช้ ball bearing ถ้าใส่ ball bearing มาเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ผมปรับแต่งไว้แล้วนะ ถ้าซื้อมาอาจจะไม่ได้แบบนี้ แต่ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเอาเท่ก็ใช้อย่างนี้ก็สบายๆครับ ก็ไม่ได้ลำบากอะไรเป็นสอง step สองจังหวะไป ดัน flipper ให้ใบ เปิดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดันออกไป สำหรับรุ่นนี้ใบมีดเป็น สิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ด นะ เป็นเหล็กเกรดคุณภาพทำมีดที่เป็นที่นิยมเลย ชื่อรุ่นก็จะอยู่ด้านนี้ยิงเลเซอร์มาคมๆแบบนี้เลย ฝั่งนี้เป็นโลโก้ยี่ห้อเป็นภาษาจีน แล้วก็ไม่มีล็อกใบเป็น click lock แต่ click lock เนี่ยก็ไม่ได้อันตรายนะ เป็นมีดที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปได้ จังหวะที่เราถือแบบนี้ถ้าบังเอิญจะต้องมีอะไรมากดที่สันมีด ตรง flipper เนี่ยเขาจะติดนิ้วชี้เราตรงนี้ หรือว่าถ้าเผื่อเรา จะปิดแบบนี้ นะนี่หัวแม่มือเราก็จะอยู่อย่างนี้ ตบมามันก็จะติดตรงนิ้วหัวแม่มือนี่เหมือนกันนะเราถึงจะเก็บแบบนี้ก็ได้ ไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นมีดสไตล์ต่อสู้สไตล์ tactical นะครับ แต่ความคมนี่ก็คมมากแหละ ใบมีดก็ทำมาเป็นลาย brush นะลาย brush คือเป็นลายคล้ายๆลายแปรงลายที่เขาเจียใบไว้ แต่รุ่นนี้เขาไม่เจียหรอกเขาใช้ขึ้นคมด้วยเลเซอร์แล้วสำหรับ SRM รุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็น laser cut มาแล้วนะฮะสันใบลบเหลี่ยมตรงนี้เอาไว้นิดนึงทำให้สันมันดูเหมือนบาง แต่จริงๆไม่บางนะครับ ตัวใบมีดในส่วนคมเนี่ยมีความยาวส่วนคมเนี่ยประมาณ หกสิบเจ็ด มิลด้ามจับแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ ใช้บริเวณนี้เป็น thumb rest ได้เลย หรือว่าถ้าจะใช้ตรงนี้ก็ได้จะมีรอยหยักๆเอาไว้ให้ตรงนี้นิดนึง นะเป็น texture คลิปเหน็บที่ให้มาเนี่ยย้ายฝั่งไม่ได้ย้ายตำแหน่งไม่ได้เลย ก็เป็นคลิปสแตนเลสที่มีความแข็งพอสมควรนะผมว่าแข็งไปหน่อยด้วยซ้ำไปนะ แต่ถ้าท่านที่ชอบคลิปแข็งอยู่แล้วก็โอเค คลิปมันไม่ยาวมันเล็กๆ แต่ว่าแข็งประแจที่ใช้ service ก็จะเป็น T-Star ส่วนบริเวณท้ายของด้ามจะมีทังสเตนคาร์ไบตรงนี้เจาะกระแทกกระจกแล้วก็ใช้มือจับแบบนี้ได้ถนัดเลย อีกส่วนหนึ่งด้านนี้มีอีกใบที่สำคัญมากสำหรับเป็น multitool เป็น survival ก็คือใบเลื่อย ใบเลื่อยแบบ double teeth ล็อกใบได้แล้วเพราะใบเลื่อยนี่จำเป็นต้องล็อกใบเวลาปลดล็อกก็ดึง liner lock ตัวนี้หลบแล้วก็ปิดใบใบเลื่อยนี่ลื่นดีเลย มี liner lock ใบเลื่อยไม่หนามากนะครับ เป็น double teeth เนี่ยทำให้การคายขี้เลื่อย ออกมาได้เร็วโดยเฉพาะไม้สด มียาง มีน้ำในเนื้อไม้เนี่ยจะคายขี้เลื่อยไม่ค่อยออกนะเพราะว่ามันชื้นเนี่ยมันเลยติดใบเลื่อย ใบเลื่อยนี่มีล็อกเพราะว่าเวลาเลื่อยเนี่ยไม้มันหนีบ เวลาเราดึงขึ้นมามันจะได้ไม่พับ อันนี้จำเป็นต้องมี แล้วก็ในบางประเทศบางเมืองบางรัฐเขาก็ถือว่ามีดถ้ามีล็อกใบเนี่ยมันไม่ถือเป็นอุปกรณ์สปอร์ตนะไม่ถือเป็นอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ camping ต้องไปอยู่ในแผนกที่เป็นแผนก อีกแผนกหนึ่งแล้วก็การแพ็กเกจการวางจำหน่ายก็ต้องอีกแบบหนึ่งจะมาวางให้ลูกค้าหยิบเองลองเองไม่ได้แต่อย่างเงี้ยโดยมากถือเป็นอุปกรณ์สปอร์ต outdoor sport อะไรพวกนี้อีกฝั่งหนึ่งของด้ามก็จะมีสามใบเปิดขวดนะนี่เปิดขวดปลายเป็นแบบปลายแบนใช้เป็นไขควงก็คงจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะปลายมันหนาเหมือนกันเอาไว้งัดหรือเปิดฝากระป๋องอะไรพวกนี้ได้นะเป็นเขาทำเป็นทรงลิ่มอยู่แบบนี้เปิดขวดนะเปิดกระป๋องไม่ไม่ไม่ได้นะเปิดกระป๋องต้องใช้เจาะเอาใบนี้เป็นใบตะขอตัดเบลหรือตัดเชือกที่มันลื่นๆกลมๆเชือกไนล่อนอะไรพวกนี้นะหรือว่าใช้ เหลาไม้ปอกสายไฟอะไรได้นิดหน่อยเป็นตะขอแบบนี้เป็นคมแบบสองคมด้วยนะสองด้านตัวตะไบที่เห็นเป็นสีฟ้าๆนี่ตรงปลายก็จะมีไขควงแบนด้วยหรือว่าใช้งัดอะไรก็ได้ ตรงนี้สีฟ้าๆนี่ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องแต่ว่าจะเป็นเขาปิดกันรอยมาเป็นตะไบนะ เดี๋ยวผมแกะเอาก่อน ตะไบแบบตะไบละเอียดอ่ะเป็นตะไบตะไบแบบตะไบเล็บตะไบอะไรที่มันละเอียดละเอียดเนี่ยได้นะครับดีเลยมีประโยชน์กว่าไอ้ตะไบที่แบบทำมาเป็นร่อง double cut แต่ว่าใช้งานจริงไม่ได้เยอะเลย อันนี้ใช้จริงได้นะครับตะไบก็ผ่านไปด้านนี้มีสามอัน แค่นี้ ส่วนที่เขาว่าบอกว่า สิบหก in หนึ่ง เนี่ยเขาน่าจะผนวกรวมไอ้พวกนี้เข้าไปด้วยใช้ตัวนี้ข้อต่อตัวนี้เราเสียบเข้าไปตรงนี้ ตรงช่องนี้ ก็จะมีสปริงล็อกอยู่ข้างในดึงต้องออกแรงนิดนึงแล้วพอเราเสียบตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยมีดจะเปิดไม่ติดแล้วตัวนี้เขาจะไปล็อกใบมีดไม่ให้เราเปิดติดหรือว่าถ้าเราเปิดใบอยู่เราเสียบตัวนี้เข้าไป ก็ล็อกเหมือนกันปิดใบมีดไม่ได้เหมือนกันถ้าต้องการล็อกใบมีดจริงๆก็ ก็พอก้อมแกล้มได้โดยการเอาตัวนี้เสียบเข้าไป คราวนี้ล็อกแบบล็อกเอาเป็นเอาตายเลยฮะยังไงก็ไม่อยู่เพราะว่ามันใช้เหล็กทั้งแท่งเข้าไปไปขัดจุดหมุนไว้เลยแต่โดยปกติแล้วเขาจะเน้นให้เราเอามาใช้เป็น ประแจประแจก็คือต้องใช้ตัวนี้สวมเข้าไปอีกทีหนึ่งใช้ ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับก็จะเป็นแต่ไม่ไม่ก๊อกแก๊กนะต้องใช้ โยกเอาเองก็คือพอแก้ขัดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ถ้าต้องการใช้ในรูปของประแจบางคนบอกไอ้นี่ให้มาไม่ค่อยเหมาะสมไม่ค่อยตรงกับการใช้งานทีนี้ถ้าท่านมีอย่างนี้อยู่เนี่ยท่านก็เอามาใช้ได้เลยที่ติดมากับไขควงชุดกับอุปกรณ์ที่ท่านซื้อมาพวกไขควงเปลี่ยนหัวได้แบบนี้นะฮะ อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องรื้อกล่องก็เอามาใช้ได้เลยอย่างผมเนี่ยซื้อมาแล้วก็ด้ามมันพังไปมั่งอะไรไปมั่งผมก็จะเก็บตัว บิดคิดเอาไว้เนี่ยเยอะแยะเลยที่มันไม่มีด้ามใช้แล้วเพียงแต่ว่าพวกนี้มันจะยาวกว่าอยู่หน่อยเดี๋ยวผมลองใส่เข้าไปดูนะ เออใส่ได้ใส่ได้ใส่แล้วก็ปิดได้ด้วยนี่ไง อันนี้ก็คือบิดบิดคิดมาตรฐานที่มากับพวกไขควงชุดเนี่ยใส่ได้อยู่มันจะยาวกว่า ยาวกว่าอยู่ประมาณสักสี่มิลนะนะ แต่ใส่ได้ใส่แล้วเก็บได้ด้วยปกติเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าท่านมี bit kit เก่าๆที่ถูกใจที่ใช้บ่อยก็เอามาแทนทดแทนตัวที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้ได้ เพราะว่าเขามีสล็อตว่างเอาไว้ให้เราเนี่ยสี่สล็อต ตัวประกับด้ามเนี่ยเป็น จี สิบ นะครับ จี สิบ เลยใช้ของดีเลย ราคาประมาณ หกร้อย กว่าบาท แต่ว่าทั้งนี้ก็อยู่ที่โอกาสบางทีมีโปรมีส่วนลด มีเทศกาลอะไรต่ออะไรก็ว่าไป เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกัน มันเว็บ AliExpress อ่ะไม่ใช่แอปในไทยนะครับ แต่ถ้าชื่นชอบแล้วก็ถ้าพอมีฝีมือในการปรับแต่ง หรือว่าถ้าไม่มีฝีมือในการปรับแต่งก็ไม่เป็นไรใช้มันเดิมๆนี้แหละก็ ดึงสองจังหวะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจอีกว่ามันจะฝืดอย่างนี้เหมือนกันทุกเล่มหรือเปล่า หรือว่าเฉพาะเล่มที่ผมได้มาเนี่ยมัน เขาแถมความฝืดมาให้เป็นพิเศษ ใส่ราคาใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ท่านก็ลองตัดสินใจกันดูนะ มีสองสีนะ สี เขียว โอ ดี กับสีดำเนี่ยจากน่าจะเป็น Official Store ของ sanrenmu เลยของ SRM เลย ราคาไม่สูง ราคาอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ทดสอบความคมให้ดูก่อน อ่าในส่วนของความคมนะ ทดสอบกับกระดาษ เอ สี่ ของผมนี่ผมให้เก้าเต็มสิบเลยแล้วกัน ให้สิบเลยก็จะเกรงใจแบรนด์ สี่ห้าพัน หลักหมื่นเขาหน่อยเหมือนกัน คมเกินพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปแล้ว เดี๋ยวดู ใบเลื่อยกัน เร็วมากๆ คลายขี้เลื่อยได้ดี เสร็จแล้วก็เคลียร์พวกเศษขี้เลื่อยออกก่อนจะพับเก็บนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเศษไม้เศษผงเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในแถวแถว ไพวอตจะยุ่งยากทีหลังในการ มาทำความสะอาด หลังจากทดลองดูอะไรกันมาจนครบหมดแล้วก็มาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ SRM หรือ sanrenmu เจ็ดหนึ่งหนึ่งหก เอส ยู อี ใบมีดอย่างที่บอกนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเฉพาะเล่มนี้ที่ส่งมาให้ผมหรือเปล่า หรือว่าเป็นทุกเล่มทั้งล็อต ก็คือต้องมาปรับแต่งกันพอสมควร ใบมีดเนี่ยคมดีครับ เก้าเต็มสิบ ไม่มีล็อกใบเป็น liner หรือว่าเป็น back lock อะไรทั้งสิ้นนะ ใช้เป็น click lock ซึ่งมันจะเป็นคลิกเบาๆแบบนี้ใช้ลูกปืนนะ พอแตะลงไปก็ต้องใช้ จังหวะของนิ้วของเราเนี่ย เบรกเอาไว้เองตรงนี้ ใบเลื่อยนี่ บอกเลยว่าทำงานได้ดีมากๆ แม้ใบจะแค่นี้ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย หนากว่าข้างบน ทำให้เวลาเลื่อยลงไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะโดนหนีบ น้อยลงนะ เพราะว่าใบมันไม่ขนานกันไง มันข้างล่างหนาแล้วก็มาเล็กข้างบนนะ อันนี้ออกแบบมาดีเลย แล้วก็มี Liner lock มาให้เรียบร้อยอ่ะใบเลื่อยนี่สิบเต็มสิบเลยในบรรดาใบสั้นๆแบบนี้เท่ากันนะอย่าไปเทียบกับเลื่อยจริงนะคลิปเหน็บผมว่าเล็กและแข็งเกินแข็งมากๆแข็งจนผมเองยังคิดว่าผมใช้ลำบากเลยไม่ไม่ให้คะแนนอ่ะใบที่ไม่ผ่านเลยไม่มีสักคะแนนเลยศูนย์เต็มสิบเลยก็คือใบตะขอเนี่ยผมไม่ให้เลยเพราะตัดเบลไม่ได้เพราะตัดไม่ได้แล้วอย่ามีดีกว่ามีแล้ว เวลาจะใช้ยิ่งอันตรายนะครับ ถ้าจะใช้ก็ต้องมีฝีมือในการใช้ตะไบเพชรเนี่ยรับเอาหน่อยนะก็อาจจะได้เพราะว่าเหล็กดีอยู่นะไขควงสี่แฉกก็เป็นแบบแบนก็ไม่ค่อย น่าใช้เท่าไหร่หรอกใบนี้ไม่มีคะแนนเลยอ่าใบนี้ผมให้คะแนนที่ตะไบตะไบเล็บตะไบอะไรเวลาเราไปทำงานเวลาเราไปแคมป์เวลาอะไรเล็บมันฉีกมันอะไรเงี้ยมันใช้ได้จริงนะมันใช้ได้จริงจังเลยเหมือนกับตะไบที่เขาติดมากับที่ตัดเล็บอะไรพวกนี้นะดีๆยี่ห้อดีๆนะตัวนี้ก็ไว้ใช้งัดใช้อะไรได้ยังพอมีประโยชน์ครับใบนี้ ใบนี้เปิดขวดใช้ได้ตามปกตินะ ด้านนี้ก็เป็นคล้ายๆจะเป็นไขควงแบนหรือว่าใช้ แงะใช้งัดอะไรก็ได้แต่ว่าใน สไตล์ผมเนี่ยใช้หมุนในพวกฝาแบตเตอรี่กล้องพวกลังถ่านอะไรพวกนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับกล้องฟิล์มนะ ตัวทุบกระจกทังสเตนคาร์ไบด์ของจริงนะเพราะวัสดุเนี่ยสองชนิดตัว binding กับตัวหัวที่เป็นทังสเตนจริงเนี่ยแยกกันเป็นโลหะคนละส่วนกันถ้าส่องใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยว่า มีโลหะสองชิ้นนะฮะ สิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ด เป็นใบมีดที่รักษาคมได้ดีทำความสะอาดง่ายป้องกันสนิมได้ในระดับที่ น่าพอใจนะฮะการ ลับคมถ้าลับเป็นก็ไม่ยากคือเรามีมีดดีมีดวิเศษแค่ไหนก็ตามถ้าเราลับไม่เป็นหรือเราไม่ฝึกลับเนี่ยก็ลำบากคนที่คิดว่าจะ เล่นจะสะสมจะสนใจจะชอบมีดเนี่ยก็คงจะต้องฝึกในการลับมีดด้วยเดี๋ยวผมกำลังดู solution ของการลับมีดที่มันง่ายๆราคาไม่แพงที่ทำเองได้เอามาแนะนำกันนะผมเอามาใช้ของตัวเองด้วยล่ะปัจจุบันนี้ก็ถูกับหินนะเดี๋ยวหาอย่างอื่นมาทุ่นแรงหน่อยแล้วกันเล่มนี้ผมปรับแต่งไว้แล้ว ใช้ได้ประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ